ค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ท่านได้ชมกับ Toyota Corolla นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง ค่ะ Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว E ค่ะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สอง นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power แอร์เย็นฉ่ำสบายค่ะ รุ่นนี้เป็นรถที่แอร์เย็นมากๆเลยนะคะทุกท่าน เย็นฉ่ำเลยทีเดียวค่ะ ขับดี อึดถึกทนค่ะ รถเคยแก๊สนะคะ แต่ถอดออกไปเรียบร้อยค่ะทุกท่าน ตอนรวมแล้ว ตอนนี้นะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เล่มทะเบียนสวยนะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หรือถ้าหากท่านใดต้องการ สนใจซื้อแต่ทะเบียนนะคะ เน้นย้ำว่าแต่ทะเบียนอย่างเดียวนะคะ ขายแยกด้วยค่ะ ในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เฉพาะทะเบียนนะคะ รถอยู่แถวราษฎร์บูรณะ พระประแดงค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายไปดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เน้นไปตามสภาพตามราคาค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งรถและทะเบียนสวยๆ หรือต้องการรับแต่ทะเบียนอย่างเดียว สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ